สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า หนังจิ้งจก ตีนตุ๊กแก ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากคำว่าการเมือง มีความหมายว่าเป็นเรื่องของอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียงแล้วก็ ใครก็ตามที่เข้ามาสู่เส้นทางนี้ ต้องถือว่าเป็นนักการเมืองทั้งหมด ไม่ว่าใครคนนั้น จะเข้ามาด้วยวิธีการใด เข้ามาโดยการรัฐประหาร โดยผ่านการเลือกตั้ง โดยการแต่งตั้ง โดยวิธีการเด็กฝาก หรือโดยวิธีการล่าสุดที่นึกว่าเท่เสียเต็มประดาคือการสรรหา และแน่นอนที่สุดเมื่อเข้ามาสู่เส้นทางนี้และได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองแล้วย่อมมีความต้องการอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียงเหมือนเหมือนกัน มากเท่าๆกัน และไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความมักใหญ่ใฝ่สูงความทะเยอทะยานหรือความภาคภูมิใจ อย่านึกว่านักการเมืองที่เข้ามามีอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียง โดยวิธีการที่ไม่สง่างาม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งโดยการคณะรัฐประหาร การสรรหา หรือแม้แต่เป็นแค่เด็กฝาก จะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนและเจียมตัวนะครับ เมินเสียเถอะ ซ้ำร้ายบางคนอาจจะทำตัวกลางเสียยิ่งกว่าผู้ที่มาจากการเลือกตั้งเสียอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่เข้ามามีอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียงจากผลพวงของการรัฐประหารล้มล้างรัฐธรรมนูญ และล้มล้างประชาธิปไตย บางคนตีตราจองตำแหน่งแห่งที่ที่ตัวเองได้มา และประกาศต่อตัวต่อต้านการเปลี่ยนแปลงทุกรูปแบบ ทำราวกับว่าสิ่งที่พวกตนได้มาและมีอยู่ในทุกวันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าประทานมาให้ มนุษย์หน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาทวงคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเป็นประชาชนเจ้าของประเทศ และเจ้าของภาษีอากรที่นำมาเลี้ยงดูบรรดานักการเมืองทั้งหลายเหล่านั้น คนพวกนี้ คงลืมไปแล้ว หรือไม่ก็ไม่เคยได้สำเนียกเลยว่าสิ่งที่พวกตนได้มา และมีอยู่ในทุกวันนี้นั้น ล้วนแล้วแต่ได้มาจากการปล้นเข้ามาทั้งสิ้น เพียงแต่เป็นการปล้นที่มีกฎหมายรองรับ แต่พอเจ้าของเขามาทวงคืน กลับบอกว่าพวกคุณไม่มีสิทธิ์ ท่านผู้ชมครับ มีสัตว์เลื้อยคลานอยู่สองชนิด ที่โบราณมักจะนำมาเปรียบเทียบกับพฤติกรรมของมนุษย์บางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ชอบอยู่ในวังวนของอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียง ที่ผมให้คำนิยามว่าเป็นนักการเมืองนั่นแหละ สัตว์เลื้อยคลานสองชนิดที่ว่านี้ก็คือจิ้งจก กับตุ๊กแก ซึ่งถ้าเอามาพูดรวมกันเป็นประโยคเดียวกันก็จะได้ความว่าจิ้งจกเปลี่ยนสี ตุ๊กแกติดหนึบ หรือไม่อีกทีก็พูดได้ว่าหนังจิ้งจกตีนตุ๊กแก ก็คงเป็นที่เข้าใจกันว่าเป็นพฤติกรรมของมนุษย์ประเภทไหน ถ้าหากจะมีเรื่องของอำนาจผลประโยชน์และความมีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมจะไม่พูดต่อละครับว่าใครมีพฤติกรรมเป็นจิ้งจกหรือเป็นตุ๊กแก ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นข่าวสวสรรหากลุ่มหนึ่ง ตั้งโต๊ะต่อต้านร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 111 มาตรา 112 ที่จะให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดจำนวน 200 คน ซึ่งกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวาระที่ 2 ในวันสองวันนี้แล้ว ก็นึกปลงสังเวชอยู่ในใจ ที่เห็นสัจธรรมของการยึดติดกับตำแหน่ง การหวงอำนาจและผลประโยชน์ของคนบางคน ผมลองหยิบเอาบางคำพูดบางเหตุผล ของสวบางคน มาถ่ายทอดให้ฟังก็แล้วกันนะครับ สวสรรหาคนหนึ่งบอกว่า หากร่างนี้ผ่านจะทำให้สภาผัวเมียกลับมา และฝ่ายการเมืองจะส่งคนของตนมาทำหน้าที่ในองค์กรอิสระ สวเลือกตั้งคนหนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่ม 40 สวซึ่งส่วนใหญ่เป็นสวสรรหากล่าวว่า สวควรมีที่มาแตกต่างจากสส เพราะถ้ามีที่มาเช่นเดียวกันจะทำให้สวถูกรวบอำนาจ ดังนั้นถ้าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา ตนจะเป็นผู้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ขณะที่สวสรรหาอีกคน ซึ่งเคยเป็นทั้งสนช.และสวสรรหารอบแรกมาแล้ว และจะเป็นสวต่อไปอีก 4 ปีกล่าวว่า เราต้องออกมาต่อสู้อย่างถึงที่สุดโดยจะยื่นเรื่องนี้ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิคณะกรรมการปปช.ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รวมถึงทุกๆศาลอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเพียงแต่อยากจะแสดงความรู้สึกปลงสังเวช และสงสัยเท่านั้นแหละว่า มันอะไรกันนักกันหนา แค่แก้ไขรัฐธรรมนูญให้สมาชิกวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งเท่านั้นแหละ จะเป็นจะตายกันเสียให้ได้ ท่านผู้ชมครับ ความจริงแล้วบรรดาสวสรรหาทั้งหลายถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เรื่องที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ท่านควรจะสงบปากสงบคำ และอธิบายชี้แจงโต้แย้งด้วยเหตุและผล และเป็นในทางวิชาการ แต่นี่กลับลงมาปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเอาเป็นเอาตายหน้าดำคร่ำเคร่ง อย่างคำพูดที่ว่าจะฟ้องศาลทุกศาลจะเอาเรื่องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญจะไปร้องปปช.ราวกับว่ากำลังจะไปทำศึกสงครามกับอริราชศัตรูป่านนั้น หรือไม่ก็เหมือนกับอาการของเด็กแย่งของเล่น น่าสมเพชจริงๆผมถามคำเดียวเท่านั้นแหละว่า สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการคัดเลือกของคนเพียง7คน กับสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศน่ะ อย่างไหนจะดีกว่ากัน และอย่างไหนจะถูกต้องตามหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมมากกว่ากัน คำถามง่ายๆแค่นี้ ถ้าไม่รู้หรือแยกแยะไม่ออกระวังเด็กมันจะย้อนเข้าให้นะครับว่า โง่แล้วอยากนอนเตียง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าหนังจิ้งจกตีนตุ๊กแกก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ